เหตุแห่งอานามสยามยุทธ ฉันไม่ประสงค์จะได้อะไรจากเขมร นอกจากเกียรติยศชื่อเสียงที่จะมีสืบไปในภายภาคหน้า ว่าได้กอบกู้ชาติเขมรไว้ ไม่ให้พระบวรพุทธศาสนาในเขมรต้องเป็นอันเสื่อมสลายไป พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รับสั่งกับนักองค์ด้วง ขณะที่ทรงพำนักอยู่ในสยามเมื่อพ.ศ. 2383 ขณะนั้นอยู่ในช่วงสงครามระหว่างสยามกับญวนเพื่อชิงความเป็นใหญ่ในเขมร อันเป็นดินแดนกั้นกลางระหว่างไทยกับญวน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่3ซึ่งเริ่มต้นขึ้นในปี 2376 หลังจากที่เวียดนามสนับสนุนการก่อกบฏของเจ้าอนุวงศ์ในพ.ศ. 2367 ถึง 2368 รวมทั้งนโยบายของจักรพรรดิมินม่างที่ต้องการรวมกัมพูชาเป็นส่วนหนึ่งของเวียดนามอย่างเปิดเผยทำให้ความขัดแย้งระหว่างสยามกับเวียดนามรุนแรงขึ้น เมื่อเกิดกบฏต่อต้านราชสำนักเว่ในกัมพูชา รัชกาลที่3จึงทรงตัดสินพระทัยส่งทหารเข้าไปในกัมพูชาเพื่อสนับสนุนฝ่ายกบฏ ในช่วงแรกสยามเป็นฝ่ายได้เปรียบในการรบจนเวียดนามต้องนำนักองค์จันทร์หนีไปเวียดนาม แต่ในช่วงท้ายการประสานระหว่างทัพบกและทัพเรือไม่ดีจึงยึดชายฝั่งเวียดนามตามแผนได้ รวมทั้งกองทัพเรือของเวียดนามก็ตีโต้แข็งแรง รวมทั้งชาวกัมพูชาไม่สนับสนุนนักองค์อิ่มและนักองค์ด้วงพระอนุชาของนักองค์จันทร์เท่าที่ควร ฝ่ายไทยจึงถอยทัพกลับในพ.ศ. 2367 เวียดนามจึงนำนักองค์จันทร์ซึ่งฝักใฝ่ยวนกลับมาครองกัมพูชาอีกและควบคุมกัมพูชาอย่างเข้มงวดกว่าเดิมหลังจากนักองค์จันทร์เสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. 2377 ในขณะนั้นไม่มีรัชทายาทสืบราชบัลลังก์เขมรเนื่องจากพระเจ้าอยู่หัวไม่มีพระราชโอรสแต่มีพระราชธิดาสี่พระองค์ได้แก่พระองค์หญิงแบนพระองค์หญิงมีพระองค์หญิงโพ และพระองค์หญิงสงวน ถึงแม้ว่าพระอนุชาของนักองค์จันทร์ยังทรงดำรงพระชนชีพอยู่ ซึ่งได้แก่นักองค์อิ่มและนักองค์ด้วงทำการอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์แต่ทั้งสองพระองค์กระทำไม่สำเร็จ เนื่องจากเวียดนามซึ่งยึดครองกัมพูชาในขณะนั้นไม่ยอมรับทั้งสองพระองค์ ในทางกลับกัน องค์พระจักรพรรดิเวียดนามและขุนนางกัมพูชา ได้ต้องการที่จะสถาปนาพระองค์หญิงแบน พระราชธิดาพระองค์โตในนักองค์จันทร์ขึ้นเป็นพระประมุข แต่พระนางทรงไม่ได้รับเลือกอันเนื่องมาจากทรงนิยมเข้าข้างฝ่ายไทย ทรงเกลียดชังเวียดนามอย่างมาก และทรงปฏิเสธที่จะอภิเษกสมรสกับพระราชโอรสขององค์จักรพรรดิในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2378 นางประตินหรือพระองค์หญิงมีพระขนิษฐาในพระองค์หญิงแบนได้รับการสถาปนาให้เป็นพระเจ้ากรุงกัมพูชา พระภคินีทั้งสามพระองค์ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระประมุขรอง ประชาชนชาวกัมพูชาไม่คุ้นเคยกับประเพณีที่ปกครองด้วยสตรี และสิ้นหวังจากการทำให้เป็นเวียดนาม นโยบายนี้ถอนรากทางวัฒนธรรมของกัมพูชา ซึ่งเป็นของไม่อารยาในทัศนะของเวียดนาม ตลอดจนชีวิตของคนทุกระดับ ตั้งแต่พระเจ้าแผ่นดินลงไปถึงประชาชน บรรดาศักดิ์ตั้งเป็นภาษาเวียดนาม ชาวกัมพูชาต้องแต่งกายแบบเวียดนาม ไว้ผมยาวเลิกเปิบข้าวด้วยมือ ในสังคมภายนอก สตรีทุกคนถูกสั่งให้สวมกางเกงแทนที่ผ้านุ่งแบบเขมร และให้ไว้ผมยาวตามแบบเวียดนาม ตลาดขายเฉพาะอาหารเวียดนาม ระบำหลวงของกัมพูชาได้ถูกปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมเวียดนามและจีน เวียดนามเรียกว่าภารกิจแห่งความศรีวิไล วัดในลักษณะอัตลักษณ์แบบเขมรถูกกำจัดจนหมดสิ้น แทนที่ด้วยชื่อแบบเวียดนาม พื้นที่รอบกรุงพนมเปญได้เปลี่ยนชื่อจากอันนัมเป็นตรานเตย แปลว่าเขตอำนาจทางตะวันตก พงศาวดารกัมพูชาบันทึกเหตุการณ์ช่วงนี้ว่า มันเวียดนามคิดจะยึดเอาพระนครประเทศเขมรทั้งหมดให้อยู่ในกำมือของมัน ชาวเขมรซึ่งสนับสนุนสยามพยายามขอความช่วยเหลือจากสยามให้สถาปนาพระประมุขซึ่งเป็นบุรุษคือนักองค์ด้วงเวียดนามได้ส่งทหารควบคุมพระองค์หญิงทั้งสี่สมเด็จพระมหาราชินีองค์มีทรงมีทหารติดตามถึง100นายเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของพระนาง ส่วนพระองค์หญิงอีก3พระองค์มีทหารติดตาม30นายเกี่ยวกับความปลอดภัยของพระองค์อย่างเห็นได้ชัด ทหารต้องแน่นอนว่าจะไม่ปล่อยให้พวกนางทรงหลบหนีไปได้ พระองค์หญิงแบนพระเชษฐภคินีของพระมหาราชินีองค์มีทรงประสบกับพระชะตาที่เหมือนกันหลังจากที่ทางการเวียดนามตรวจพบว่าพระองค์หญิงแบนทรงแค้นพระทัยอย่างมากที่เวียดนามกระทำการย่ำยีประเทศชาติของพระนางจึงทรงติดต่อกับพระมารดาและพระมาตุลาของพระนางซึ่งประทับที่เมืองพระตะบองและพระนางวางแผนที่จะหลีภัยไปยังสยามซึ่งทางสยามยินดีที่จะช่วยเหลือแต่แผนการกลับรั่วไหลพระนางถูกจองจำและไต่สวนความผิดที่กรุงพนมเปญ สมเด็จพระจักรพรรดิมินมางแห่งเวียดนามทรงประกาศถอดถอนสมเด็จพระมหาราชินีองค์มีและลดพระอิสริยยศของพระองค์ทั้งสี่ ในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2384 ทุกพระองค์ถูกจับและถูกคุมพระองค์มาที่เวียดนามพร้อมข้าราชบริวารในเวลานั้นพระบรมวงศานุวงศ์บางพระองค์ของพระองค์มีถูกจองจำที่เกาะคอนซอน ตามเอกสารของฝ่ายไทยและกัมพูชาระบุว่าพระองค์หญิงแบนถูกทหารเวียดนามจับใส่ถุงกระสอบถ่วงน้ำจนสิ้นพระชนที่แม่น้ำโขงจากการเป็นทรยศต่อเวียดนาม การกระทำเช่นนี้ของเวียดนามในสายตาของชาวกัมพูชาแล้วเท่ากับ การทำลายล้างวงเจ้านายไม่มีพระมหากษัตริย์ปกครองต่อไปจะให้เมืองเขมรวินาศและให้อยู่ในเงื้อมมือของยวนฝ่ายเดียวในช่วงที่แผ่นดินกัมพูชาว่างกษัตริย์เป็นระยะเวลาแห่งความสับสนวุ่นวายในกัมพูชาขุนนางชาวกัมพูชาและผู้ติดตามจำนวนมากได้ก่อกบฏต่อต้านการปกครองเวียดนามในกรณีสิ้นพระชนของพระองค์หญิงแบนและการจับกุมพระมหาราชินีองค์มี รัฐบาลเวียดนามในกรุงพนมเปญได้เรียกร้องไปยังรัฐบาลกลางให้เชิญพระองค์มีกลับมาเพื่อขจัดการก่อกบฏ แต่สมเด็จพระจักรพรรดิมินมางทรงปฏิเสธข้อเรียกร้อง อย่างไรก็ตามในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2348 ในเวลาที่พระนางเสด็จกลับพนมเปญได้มีการออกประกาศสู่ทางการเพื่อสนับสนุนราชบัลลังก์ของพระนาง พระมหาราชินีองค์มีทรงกลับคืนสู่ราชบัลลังก์อีกครั้ง และพระองค์หญิงโพพระคณิษฐาได้รับการเลือกให้เป็นองค์รัชทายาทในปีพ.ศ. 2387 อย่างไรก็ตาม ราชสำนักกัมพูชายังคงอยู่ภายใต้เวียดนามจนกระทั่งเดือนตุลาคม พ.ศ. 2890 เมื่อเวียดนามได้ปลดปล่อยพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระนโรดมหริรักษ์รามาธิบดีนักองค์ด้วงและข้าราชบริวารชาวกัมพูชาได้รวมกับนักองค์ด้วงที่กรุงอุดงขณะนั้นนักองค์ด้วงมีพระชนมายุ 43 พรรษา หลังจากที่ทรงพำนักอยู่ในสยามเป็นเวลา 27 ปี จึงเดินทางกลับเขมรพร้อมกับกองทัพเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหาเสนี เพื่อรบกับยวนที่กำลังแผ่อำนาจเข้าสู่เขมรในช่วงนั้น โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการว่าหากเขมรสงบเรียบร้อยเมื่อใดให้อภิเษกพระองค์ด้วงขึ้นครองเขมร
ดังนั้นเมื่อกองทัพของเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี สามารถจัดการเหตุการณ์ในเขมรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงมีการอภิเษกนักองค์ด้วงขึ้นครองราชสมบัติที่เขมร เมื่อพระชนมายุ 51 พรรษา มีพระนามว่าสมเด็จพระหริรักษ์รามาอิสราธิบดี ตั้งแต่ประมาณพุทธศักราช 2390 โดยได้สืบราชสมบัติต่อจากพระราชินีองค์มี ผู้ซึ่งเป็นพระนัดดา ขอบคุณข้อมูลจากพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่ 3 เจ้าพระยาทิพากรวงศ์ เพจ เวียงวังคลังประวัติศาสตร์ เรียบเรียงโดยเกร็ดประวัติศาสตร์ V2